สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป้าเข้าสวนมาพร้อมกับใบพุทรานะคะ มาพร้อมกับใบพุทราที่กำลัง เป็นแบบนี้นะคะ ใบแห้งลงแบบนี้ ก็คือเกิดจากเพลี้ยไฟเด้อค่ะเพื่อนๆ ถ้าคือเที่ยวก่อนนี้ป้าก็เอาโมแลนมาฉีดนะคะ ก็ได้ผลอยู่มื้อนี้ป้าก็จะได้เอามาฉีดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลามไปหลายค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใบจะแห้งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าบอกว่า เอ่อ เป็นเพลี้ยไฟในคลิปก่อนนี้นะคะ พอ กัตั้งหลายเดือนแล้วนะคะ ที่บ่เห็นกลับมาเพาะอีกแล้วค่ะ ป้าก็เลยจะทายเพื่อนๆที่ยังบ่ทันได้เห็นในตอนนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเป็นลักษณะแบบใดคือใบแห้งแบบนี้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวป้าจะพาไปเบิ่งอีกกิ่งหนึ่งค่ะ อีกกิ่งใหม่ที่มีลักษณะ ก็คือใบแห้งค่ะ ลักษณะของใบแห้งของพุทราจ้ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ยังดีค่ะ ที่เห็นแค่ต้นเดียวจ้าเพื่อนๆ จะมีแค่ต้นเดียวที่ใบแห้ง อยู่สูงค่ะ ป้าก็เลยบ่เห็นจ้าเพื่อนๆ ป้าเพิ่งมาเห็นมือนี้แต่มาเห็นมือนี้ก็คือเป็นหลายแล้วเด้อค่ะ เป็นหลายแล้วจ้า ค่ะ เดี๋ยวป้ามาถ่ายเพื่อนๆเบิ่งในมือนี้ป้าจะไปกำจัดก่อนจ้า เป็นยากำจัดหนอนชอนใบธรรมดานะคะ โมแลนจะฉีดเบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้าเฮากะจังมาเบิ่งอีกนะคะเพื่อนๆว่าตอนที่ป้าฉีดแล้วจะเห็นผลแล้วส่ำใดนะคะ เพื่อนๆเห็นในสวนก็จะได้ฮู้วิธีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าแบบใดจะเฮ็ดให้เซานะคะเฮ็ดให้เพลี้ยไฟนี่เซาแล้วก็จะเซายากเซาง่ายส่ำใดนะคะเพื่อนๆรักษายากบ่เดี๋ยวป้าจะไปเอาโมแลนมาฉีดก่อนจ้า เดี๋ยวจึงติดตามไปนำกันค่ะในมื้อหน้าป้าฉีดแล้วจะได้ผลเป็นแบบใดจังมาเบิ่งใหม่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ